วันนี้ มากับ ตองเก้านะครับ ตองเก้ามองเห็นไหมอาจจะไม่ชัดเนาะ น้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้นะครับ น้ำหนักมีดน้ำหนัก มองเห็นไหมครับ ตองเก้านะครับ น้ำหนักดีนะครับกรีดสบาย ก็ถือว่า บ่าวโรจน์ไม่ค่อยได้ใช้ตองเก้านานแล้วนะฮะ ก็ ถือว่า รื้อฟื้นอีกครั้งหนึ่งเอามาใช้ น้ำหนักมือน้ำหนักมีด เหมาะมือมากนะครับ สำหรับท่านที่ใช้ตองเก้าอยู่ก็ คงจะทราบดีนะครับ กรีดง่ายเนาะ มันไม่เบา ตองเก้ามองเห็นไหมอาจจะไม่ชัดเนาะ น้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้นะครับ น้ำหนักมีดเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ รับ กรีดไปแล้วบางส่วนมีดก็อาจจะไม่สะอาด เดี๋ยววันนี้จะ มา กรีดด้วยตองเก้ามีดแรกนะครับ ในรอบ กลางเดือนมีนาคมอ่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องจับกล้องให้หน่อย มีดคมน้ำหนักดี ก็ ทำให้น้ำยางไหลดีได้เหมือนกันครับ ไปต้นต่อไป จี้กับจี้มา จี้ตรงที่มันกรีด โอ้ท้อง เห็นยัง ฟังเสียงเราครับ พอแล้ว